เมืองรวงมีอะไร ไปดู
เมืองรวงบ้านน่าอยู่ พระสิงห์ล้ำค่าคู่เมือง ลือเลื่องกลองบูชาใหญ่ รักษาไว้ซึ่งความสามัคคี
บ้านเมืองรวง เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ผู้ริเริ่มก่อสร้างหมู่บ้านนั้นเป็นชาวลวงที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ บ้านเมืองรวง เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน
วัดร่องขุ่น วัดสีขาวสุดตระการตา ผลงานชิ้นเอกจากอาจารย์เฉลิมชัย ที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงราย และสำคัญระดับประเทศ ด้วยความงดงามอ่อนช้อยของศิลปะ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนสวรรค์อันสวยงามที่มีอยู่จริง นอกจากนั้นยังมีการจัดงาน ไทยแลนด์เบียนนาเล่ ที่เป็นการจัดแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยในบริเวณวัดร่องขุ่นอีกด้วย
สิงห์ปาร์คเชียงราย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยพื้นที่กว่า แปดพัน ไร่ มากมายด้วยนานาพืชพันธุ์และกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถรางฟาร์มทัวร์ ให้อาหารยีราฟ หรือเล่นซิปไลน์ให้อะดรีนาลีนในร่างกายของท่านพุ่งพล่านก็เป็นเรื่องที่ดี
วัดพระธาตุศรีจอมจันทร์ โบราณสถานเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เลื่อมใสของประชาชนชาวตำบลแม่กรณ์ บรรยากาศบริเวณวัดสวยงามและสงบร่มเย็น ควรค่าแก่การมาสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง
สถานปฏิบัติธรรม วัดพุทธมิ่งโมลี พุทธสถานถ้ำพระพุทธมิ่งโมลีศรีแม่กรณ์ เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่มีสถาปัตยกรรมงานปั้นองค์พระพุทธรูป และอื่น ๆ ที่สวยงาม
น้ำตกขุนกรณ์ เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย ที่รวมตัวมาจาก ห้วยแม่กรณ์ ห้วยแม่มอน ห้วยย่าดี ห้วยเลาอ้าย ไหลรวมกันเป็นลำน้ำแม่กรณ์ แล้วไหลรวมกับแม่น้ำลาว จึงเป็นลำน้ำที่ทำให้เกิดน้ำตกขุนกรณ์ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยและสูงที่สุดในจังหวัดเชียงราย
วัดท่าไคร้ เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทางศาสนาของชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน มานำประเพณีล้านนา การฮ้องขวัญ หรือเรียกขวัญ เป็นการต้อนรับและสร้างความสัมพันธ์อันดีให้แก่ผู้มาเยือน
มาแล้วบ่หลงใหล บ่ใจ้เมืองรวง